พี่สาวโอชิใครครับ ไม่ทราบเลยสิทุกคนคือ เหมือน เอ้ย แต่ว่าพี่หนูบอกว่าพี่ฮูปสวยนะ ใช่ คือเหมือนพี่ตอนแรกพี่หนูอะชอบเพลงอาจกัตต้ามากๆเลยค่ะ แต่ว่าพี่เขาก็จะไม่ได้ค่อยได้ตาม BNK ใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่า ตอนนั้นพี่ไนท์บอก เอ้ย โชะโชะโชะ คือพี่หนูเนี่ยบอกว่า ชอบพี่ปันใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ตามขนาดนั้น
ใครนินทาฉัน
ไม่มีใครนินทากลับไปเลยค่ะ นั่นแหละทุกคน แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ตามขนาดนั้น แล้วก็เหมือนตอนรุ่นสามเขาก็มาบอกว่าเขาอะชอบพี่ฮูปใช่ แต่เขาไม่ได้ หนูก็เลยไม่รู้เลยว่าพี่หนูชอบใครนี่ พี่สาวไมโอชินิยะเหรอ รุ่น6นิยะโอชิใครครับ โอชิ นิยะโอชิ พี่ๆแฟนคลับ รุ่น6นี่ รุ่น6โอชิใครเดีย โอชิทุกคนในรุ่น6ซึ่งยังไม่รู้ว่ารุ่น6คือใคร ไม่มีสิ ยังไม่ได้เดบิวต์เลย จะให้มีรุ่น6ได้ไง สลิมรุ่น3เหมือนพี่อาลีเบอร์ พี่อาลี โอชิพี่อาลีได้ไหม พลาดแล้ว พี่ก็หูไวเกิน พี่ก็หูไวเกิน